วิ่งมาแล้วก็ลูกนี้ซัด
มาได้ของเชียงรายแล้วปั่นลูกนี้
เขม็งเลยครับวิกเตอร์เลือกแล้วก็ยิง โอ้ชวนคาดบัตรไปแล้วมอง
บอลยังคุกคิงแล้วได้ขวา
เปิดมาแล้วได้มงเต็มๆเปิดเน้นๆแล้วเข้าหัววิ่งมายิงลูกนี้เรียบร้อย
หลุดเดี่ยวมาครับเชียงรายแปรนิ่มๆเข้าไป
ครอสมาใหม่แล้วได้มง
พัดคราวนี้เท้าซ้าย1ประตูหยอดเข้ามาแล้วมงโอ้โหเรียบยังได้อยู่สลานนท์ยิงมาและลูกนี้อัดเปี้ยง
มาได้แล้วหน้ากรอบเขตโทษยิงลูก
นี้จิ้มแล้วก็สุดท้ายตี
ชงเข้าในตามโซดตรงนี้
เปิดมาเสาแรกเฟลิเป้มงแล้ว
ลาวิออพลิกเข้ามาซ้ายยิงลูกนี้บอลฉลับเปิดสวนเข้าไปใหม่ลูกนี้ได้โขกโอ้โหเตอร์วิ่งมาแล้วก็ซัดลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหแล้วลูกนี้ได้ 1-0 เลยครับคิมจีมินได้ยิงลูกนี้
ชินภัทรวิ่งมากดเองเลยลูกนี้นะวิ่งมายิงลูกนี้
ชินภัทรยิงลูกนี้โอ้โหเข้ามาแล้วอัดโอ้โหหลอกแล้วไม่ได้ยิงแล้วซ้ำอีกทีเลยกิมจี
พักอกได้แล้วเฟลิเป้เข้าซ้าย 1-0 เลยที่สถานการณ์ยิงขวาซ้ำอีกทีหนึ่งเรียบร้อย2หักย้อนขึ้นมาแล้วซ้ายตรงนี้ไม่เหลือ
เปิดมาเสาสองแล้วเทคลงโอ้โห
โบนิยาจับแล้วเปิดเรียบร้อยครับกินไปแล้วก็ลูกนี้เสียจังหวะแต่ก็ยิงเข้าครับประกอบต่อส้นมาเฟลิเป้ 2-0
ยาวมาแล้วลูกนี้แล้วมงเป็นประตูมาแล้ววิ่งไปด้วยทางขวาลูกนี้โอ้โหโฉบแล้วยิงโอ้โหบอลเลยมาแล้วเป็นประตู
ล้ำหน้าเลือกหาจังหวะคิมจีเป็นจิ้มอ้าวรอดสายเลือกเปิดมุดเข้ามาป้องตรงนี้เอ้าโอ้โหตรงนี้ตัดทะลุมาถึงเนลสันโบนิยาเลือก
ยังไงสุดท้ายได้ซัดโอหนึ่งคิมจีมินปาดมาลูกนี้สกัดเข้าโกลเลย
พลิกแล้วดึงเข้ามาในกรอบเขตโทษยิงแล้ว